กินข้าวนำกันพี่น้อง ผัดหอยกีบครับอุ้ยเกือบเฮีย
แขกพี่น้อง
ผัดหอยกับมีหนึ่งปลาคอครับ
หนึ่งป้า โอ้หลายอย่าง
น้ำพริก ปลาทอดกับมีครับโอ้มีแต่
อย่างหลายอย่าง
มีแต่ มีแต่เมนูอาหารในน้ำเลยครับมื้อนี้
หอยกาบ
ขอตั้งไม้ด้วยครับอ่า
ผัดหอยกาบจ้าพี่น้องกินกับตากับยายเด้อนี่ อ้วนอ้วนหอย หลานไปงมมาเพิ่นก็เลยเอิ่นไปเอาหอยกาบ
ผู้ใดรู้มั้ยมาหา
มาหา
เป็นมันทำไหนวะ
พระธาตุ บ่ได้บอกเขาเอาอันนี้มาให้
เพื่อนประธานบ้านเขายังมีหอยแบบนี้อยู่
นี่ อืม อ้วน
จักปีละเบอจักปีละเบอกินหอยกาบ
หวานคัก ส่วนกล้างเขาเยอะสิบน อืมตักไปเลย
ผัดหอยใส่หัวละพางก็คักผลแล้วพี่น้องครับนี่ เข้ากันกับข้าวสวยเลยบาดนี้
อ้วนดีแซ่บกว่าหอยแมงภู่พี่น้อง คือแซ่บหอยกีบ เนาะ
ไม่เคยได้กินซื่อๆนี่
กินน้ำปลาหนึ่งก่อนสิได้ กะ เลยไปเห็นหง กางออก กาเป็นไม่ได้สายตา
ปลาขาวทอดพี่น้อง ตัวนี้หน่อยก็มีแต่ไข่
กินสอดน้ำกินมือนำวัฒนัท มันบาดเท่าเนาะพี่น้อง
มีแต่ไข่เป็นครับนี่
โอเค ผักแค่แดงผักแค่ขาว แซ่บ เจียวน้ำพริกมะกอกพี่น้อง
ตกทางไหนเนาะ ห้อง คึมๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ตกอยู่มื้อแลง
พูดเสียงฟ้าห้อง
บ่เคยกินข้าวเตเว่นดอกพี่น้องยันไฟดับ เห็นฝาห้องก็เลย รีบกิน เลยพาตากินก่อน ยันไฟดับ ไฟเท่านี้มันก็ดับดีเนาะ มือฟ้ามือฝนมาเพิ่นก็ดับอยู่เด้ ลงมือขึ้นมาก่อน มันเป็นแนวแสบๆหนึ่งป้ากับแสบเพราะหนึ่งป้า
เมนูอาหารในน้ำมันนี่
ตาไหล มันนี่เนาะ หอยเนี่ย แซ่บ
หอยอ้วน หอยกีบปลาอ้วน
มันมันก็บ่บดของเฮาบ่ตัก มันซั่นแหละ
มันคำใหญ่ๆโลดถ้าพอสองเวลาแล้วก็เซาแซ่บ
อุ่นแซ่บคือเก่ามันมัน อ้วน ว่าเสียดายผักแขกกินเอาก่อน กินละเทื่อเพื่อจะได้กิน
กินข้าวเว้งหันเองพี่น้อง ยายละพากินก็เลยกินไปซื่อ ย้านไฟดับแล้ววะ
เคยดับ
เข้ากันคักกับโหระพา ใส่หลายแฮ่งแต่คือ
หนึ่งป้าไว้ก็บ่พากินข้าวเว้นแล้ว ได้กินข้าวเว้นบ่เนี่ย
ข้อยกินหวานมัน
นี่แหละคือข้าวเว้นเนาะข้าวเว้นข้าวแลง
กินมาบ่ายๆ
บ่ได้กิน ข้าวเว้นคือข้าวแลง แล้วเลย หนึ่งป้าแซ่บดิก็คอ อืมอืมอืม กลางขาคอจะกิน อืมก่อนกินทั้งหมด
จักปีละบุบ่ได้กินหอยกาบ
เมื่อกี้ได้กินดู เป็นไง
แต่เป็นเด็กน้อยไปเลี้ยงควาย ในซีในชลประทาน ของบ้านเก่า อาบน้ำแล้วก็งมข้างซีขึ้นมาหน่วยใหญ่ๆอื้อ มีแต่หน่วยเฒ่าๆจนกาบผุหมดแล้ว
ใหญ่ๆมันหยาบ
อืม มันเกิดด้นกันหยาบแล้วเนาะ มันหยาบมันก็บ่หยาบแต่กี้เราก็ยังเด็กเด็กน้อยอยู่แข้วยังดีแข้วยังคมอยู่ คำยังไงพี่น้องด้นๆได้กินเทื่อนึง
ยายถือพัดลมเลยเป็นหวัด มาเปิดไปได้ฮ้อนแห้ง
ฝ่ามาจ่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ย เกือบแป้นเลยพี่น้องเอ้ย แต่ผักกับแม่อืม หอยกาบ อืม
หอมโหระพาเข้ากันครับ
ก็สิเอิ้นคือกันเลยเนาะหอยกาบ แซ่บมัน
หอย
อ้วน
หอยกีบหอยกาบหอยกีบจี้
โหระพาหลายๆโหระพาบัดหนึ่งนี่ใส่หยุบหยุบเลยหน่อย หยุบลง
อืม อิ่มแล้วพี่น้อง
ตาแล้วกินไว ยายกินตา หนึ่งป้าก็เสียเพราะหนึ่งป้า
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องครับ บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้า